เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต่างซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับดิฉันเหมือนขวัญครูภาษาค่ะ
ครับและผมธนกิจจิตอารีรัตน์ครับ
ค่ะ เจอเราสองคนเป็นประจำนะคะ
ครับ
ในรายการสอนอในดวงใจค่ะ ซึ่งออกอากาศทางช่อง One Rescue ทีวีเตือนภัย เจอกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ วันนี้ขวัญและพี่กฤษนะคะ
ครับ
พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ สถานีตำรวจนครบาลบางซื่อ
ครับ
นะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเยี่ยมชมแล้วก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สำคัญเนี่ย
ครับ
เป็นรายการที่บอกเลยว่าไม่มีรายการไหนทำมาก่อน เพราะเราจะพูดคุยกันทุกเรื่องเลยใช่ไหมคะพี่กฤษ
ครับ ก็เราก็ต้องล้วงเลาะเจาะลึก
ค่ะ
ผู้นำหน่วยของสถานีแต่ละสถานี
ใช่ค่ะ
ว่าภายในมีอะไรบ้างปฏิบัติหน้าที่อะไรบ้างมีภารกิจอะไรบ้างเราเข้าไปดูเลยไหมน้องขวัญ
อืม ค่ะ ค่ะ ดีค่ะพี่กฤษค่ะเข้าไปนะ
ดีไหมครับเราไปเลยนะครับครับครับ
ติดต่อได้เลยครับ
ครับขอบคุณท่านผู้กำกับ
ครับเชิญครับ
แต่ที่นี่เขาบริการดีนะคะ
รับเข้ามาครับน้องขวัญ
ค่ะ
มีมีเจ้าหน้าที่มารอรับด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปกติไปโรงพักอื่นยังไม่เจอเพิ่งจะเจอที่นี่
ใช่ที่แรกเลย
มีตำรวจมารอรับ
ค่ะ
แล้วใส่ใส่สูทผูกไทด้วยนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสดีชื่ออะไรนะครับ
ค่ะ
ผมร้อยตำรวจตรีปัญญาคำใสแก้วครับ
ครับอยู่ตำแหน่งครับ
รองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์สถานีตำรวจนครบาลบางซื่อครับ
ครับน้องขวัญ
อืม ค่ะ
บางซื่อเนี่ยถ้ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเจอปุ๊บยิ้มปั๊บเนี่ยนะ
ค่ะ อ่า
เข้ามาแล้วรู้สึกว่า
อุ่นใจประชาชนค่ะ
น่าเข้าน่าเข้าน่าเข้าอย่างนี้น่ารักแสดงว่าผู้กำกับเนี่ย
ค่ะ
ฝึกสอนมาดี
ค่ะ
นะครับชัดเจนในเรื่องการบริการประชาชนเพื่อโรงพักเพื่อประชาชน
ครับผม
นะครับยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตไปพบท่านผู้กำกับหน่อยนะครับ
ครับผมเชิญครับ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับผู้กำกับครับสวัสดี
ครับ
ะ
ครับจากรายการสนในดวงใจ
ครับ
ค่ะ
ผมแล้วก็น้องขวัญขออนุญาตให้ผู้กำกับพาชม
ครับ
โรงพักสักนิดว่ามีภารกิจในแต่ละจุดแต่ละจุดทำอะไรบ้างเพื่อพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ
ยินดีครับครับ
ครับ
ค่ะ
เริ่มจากอันดับแรกเราจะมี
ครับ
ต้องต่อข้างนอก
ได้ครับได้ครับ
อันดับแรกเราจะมีในส่วนของ
ครับ
บัตรคิว
บัตรคิวครับครับ
บัตรคิว เจ้าหน้าที่โดยร้อยตำรวจตรีปัญญา
ค่ะ
ครับ
ก็จะมากดกด
บัตรคิว
บัตรคิว ในกรณีที่จะมาติดต่ออยู่แผนกไหนตรงนี้เป็น
อ๋อ
ค่ะ
ระบบมีชำระค่าปรับ
ค่ะ
ขอประกันตัวผู้ต้องหาถอนหลักทรัพย์ประกันขออนุญาตต่าง
ครับ ครับ
ค่ะ
ๆทางด้านโน้นก็จะมี
เหมือนเหมือนเป็นเหมือนเป็น
เหมือนธนาคารเลย
ครับ
ธนาคารเลยใช่ไหม
ค่ะ
ก็มีแจ้งความร้องทุกข์แจ้งเอกสารหายทะเบียนต่างด้าวปรึกษาอัตคดีความ
อ๋อ ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ไปในห้องนี้เรียกรวมๆว่า One Stop Service
อ๋อมีมีปรึกษาคดีด้วย
อืม
มีด้วยครับมีมีปรึกษาคดี
โอ้โหดีครับเพราะว่า หลายโรงพักไม่มี
นะฮะ
ค่ะ
คือหมายความว่าไม่ได้บอกไว้แบบนี้แต่อันนี้
ไม่ได้บอก
ค่ะ
มีบอกไว้
อืม
แล้วข้อสำคัญอีกก็คือ
นี่
มีใช่ไหม
บัตรคิว
บัตรคิว
บัตรคิวเวลาไป
สวยไหมคะ
ไปที่ธนาคารเราก็จะเจอ
ใช่ค่ะ
หรือไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็จะเจอหรือจะมีบอกหรือไปจ่ายโทรศัพท์จะบอก
ครับ
อืม
ถ้ามีอย่างนี้นี่
สะดวก
สะดวก
ค่ะ
ใช่ครับ
โรงพักอื่นยังไม่เห็นนะ
ใช่
ใช่ครับ
ต้อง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 บอกว่าต้องถือว่าเป็นแนวนโยบายที่วางระบบไว้ได้ดีครับ
ใช่ครับ ครับผม
ยังไงผมไปดูที่อื่นต่อ
ได้ครับเชิญนะข้างใน
ได้ครับ
<laughs> ค่ะ
ตรงนี้เป็นอะไรครับท่านผู้กำกับครับ
อันนี้ก็ในส่วนของการรับแจ้งเอกสารหาย
ครับ
ในสองส่วนลงประจำวันเกี่ยวกับเรื่องคดีแล้วก็
อืม
ครับ
ประจำวันเกี่ยวกับเรื่องไว้เป็นหลักฐานทางนู้น
ครับ
ทะเบียนต่างด้าวแล้วก็ถอนประกันเปรียบเทียบปรับ
ครับ อ๋อเป็นเป็นเป็นแต่ละช่วงสมมติว่ามาแจ้งเอกสารหายก็มาเป็นเหมือนเคาน์เตอร์แบบนี้เลย
ครับ ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมครับล็อกนี้แล้วก็
ใช่
จะมีมีมุมหนึ่งลงบันทึกประจำวัน
ครับ ครับลงบันทึกประจำวันตรงนี้ครับ
ใช่ไหมครับ
มีระบบมีระยะขั้นตอนคือผังเรื่องของขั้นตอนในการ
อ๋อ ครับ
ดำเนินกิจกรรมทั้งหมดเนี่ย
ครับครับ
ว่าใช้เวลาเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ จะต้องทำอะไรบ้าง
ครับคืออธิบายบอกบอกหมดเลย
บอกหมด
นี่แสดงว่าไอ้เมื่อกี้ที่กด
ค่ะ
กดปุ่มเลขหมายอะไร
นี่
ครับ
ต่างๆเนี่ยมัน
ค่ะ
มี
ก็จะมาลิงก์ตรงนี้ใช่ไหมครับ
เบอร์สองครับสองคือรับแจ้งเอกสารหาย
อ๋อ
อ๋อ
ครับเป็นลำดับที่
ครับ ครับ
นำนำหน้า
ค่ะ
ก็จะมาเจอพนักงานสอบสวนที่นี่
ครับครับใช่ครับอย่างครับพนักงานสอบสวนเราอยู่ข้างใน
ใช่ไหมครับ อ๋ออย่างนี้เราต้องเดินเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่ง
ข้างในอีกรอบอันนี้
อ๋อครับครับไหนพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ก็คืออันนี้เป็นเวรแจ้งความร้องทุกข์
ครับ
แอดเวอร์ทิสเวรสอบสวนคดีอาญาจราจร
อื
ครับ
ใช่ไหม
ม
ครับ
นี่เราก็เข้าไปข้างใน
ห้องห้องนี้ท่านผู้กำกับครับเข้ามา
ค่ะ ชอบอะค่ะ
มี มีมุมหนึ่งสวยๆอะไรบ้างน้องขวัญ
ครับ
จะชอบ wording ที่เขาเขียนเอาไว้ เขาเขียนไว้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ว่า
หน้าไม่งอ
อ่า
รอไม่นาน บริการประทับใจ
ครับครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้เป็นสโลแกนผมเอง
อืม
ที่ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็ทำทำขึ้นมา
ครับ คือใช้ใช้ตรงนี้เป็นเป็นเป็นคติประจำใจเลยสำหรับเพื่อโรงพักเพื่อประชาชนเพราะหน้าไม่งอแน่ๆเมื่อกี้
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
เดินเข้ามาก็เจอหน้าไม่งอ
ครับ ครับ
ใช่ ยิ้มแย้มแจ่มใส
กดบัตรคิวปุ๊บเดินเข้ามาก็เจอเลยก็คือ
ค่ะ
ครับ
เรียกว่ารอไม่นานใช่ไหมแล้วก็บริการประทับใจ
ครับ ไม่ประทับใจ ครอบจักรวาล
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมครับ
ครอบจักรวาล
แต่มันมีอันนึงนะครับดู
อันนี้ก็
ค่ะ
ดูดูอีกอันนึงเนี่ยอันนี้ครับยังไง
คือครับ
อืม
ครับผู้กำกับครับ
กิริยาวาจาสุภาพยิ้มแย้มแจ่มใสใส่ใจช่วยเหลือไม่อยู่เหนือกฎหมาย ขยายบริการทำงานว่องไวใส่ใจประชาชน
โอ้โห
โอ้โห
ท่องได้นี่เป็นตำรวจที่อันยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งเลย
ครับ ครับ
ไม่คือถ้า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 พี่น้องประชาชนเดินเข้ามาที่โรงพัก
ค่ะ
ครับ
บางซื่อ
ค่ะ
ใช่ไหมครับเห็นสโลแกนอย่างนี้แล้วตำรวจปฏิบัติตามที่พูดไว้
ครับ
อ้าวใครไม่ประทับใจ
อืม ค่ะ
ถ้าไม่ได้โรงพักอันดับหนึ่งนี่ไม่รู้จะเป็นอันดับที่เท่าไหร่
ครับ ก็
นะครับ
ค่ะ
คือมันเป็น wording ที่ทำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ย
ครับ
มีความรู้สึกดี
อื
ครับ
ม
อ๋อครับ
ๆนะเราใช้คำพูดเพื่อจะแสดงออกถึงพฤติกรรมของ
ตำรวจที่อยู่ที่นี่ด้วย
ตำรวจที่ของของแต่ละคนที่นี่
ครับครับก็ให้รู้ว่าเออเนี่ยตำรวจ
นะ
ค่ะ
เนี่ยนะที่อยู่ที่นี่เนี่ย
ครับ ครับ
สิ่งที่พูด
ค่ะ
แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองพูด ทีนี้พูดอย่างเดียว
อืม ค่ะ
ไม่พอ
ครับ
เตือนใจแปะฝาผนังให้พี่น้องตำรวจ
ต้องต้องเตือน
ใช่
ได้อ่านด้วยว่า
ค่ะ
ใช่
เนี่ยมันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าพันธสัญญา
ครับ
อืม
ถูกไหมเป็น
ใช่ใช่
ค่ะ
พันธสัญญาเลยนะเพราะฉะนั้นถ้ากับตรงนี้เนี่ยก็คือว่าผูกพันกับการกระทำที่เกิดต่อพี่น้องประชาชนจริงๆ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ
จะจะบิดพลิ้วไม่ได้
ใช่มันบิดไม่ได้แล้วเนี่ยใช่ไหมอย่างนี้ฮะ
อ่าใช่ ใช่เห็นคิ้วขมวดแล้วอะคุณตำรวจหน้าไม่งอนะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เราตื่นได้
ใช่
ค่ะ
ลองไปดูมุมอื่นได้ไหมครับท่านผู้กำกับครับครับ
ได้ครับเชิญครับ ครับผม อันนี้คือห้องร้อยเวรเราเน้นโล่งโปร่งสบาย
ครับ ครับ
นะ
ครับครับ
เราได้ประสานกับ ที โอ ที
อื
ได้ประชาชนที่ขับรถผ่านไปมาเนี่ยสามารถจะเข้าไปได้เลยครับ
ม ค่ะ
อืม
แต่ต้องสมัครก็คือกรอกเลขบัตรสิบบัตรสิบสามหลัก
ค่ะบัตรประชาชน
เข้าไปใช้เน็ตฟรี
ค่ะ
ครับ
ได้
ครับ
ว้าว
อ๋อครับเอ๊ะผมเห็นเหมือนหนังสือเต็มไปหมดเลยข้างหลังเนี่ยไอ้ตรงนี้ไว้ทำอะไรฮะท่านผู้กำกับครับ
อ๋อนี่เป็น เป็นส่วนของเป็นห้องสมุด
ครับ
ของที่ได้เข้าไปสืบค้นของประชาชนนะ
ครับ
ค่ะทุก
ครับ
อ๋อ
คนเข้าไปใช้ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับตอนนี้เหตุที่ล็อกเพราะว่าผมแจกข้าวสาร
ครับ
อ๋อ
อ๋อครับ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 
เอาเอาข้าวสารมาแจกลูกน้อง
นี่เท่ากับว่าเวลาประชาชนโดยทั่วไปน้องขวัญเข้ามาที่นี่ก็จะ
ครับ
ค่ะ
มีห้องสมุดประชาชน
ครับครับ
อืม
จริงๆเนี่ยเหมือนอีกเหมือนหนึ่งโรงพักที่พี่มีโอกาสไปดูคือโรงพักสนบางเขน
ครับ
สนบางเขนเขาเรียกว่าโครงการห้องสมุดริมรั้ว
ค่ะ
นะ
แต่อันนี้ห้องสมุดอยู่ในรั้วเลยอยู่ในอยู่อยู่ในนี้แล้วหนังสือเยอะแยะไปหมดเลย
อยู่ในเรือครับ ครับหนังสือเยอะ
โอ้โห
นะครับมีมีการบริการทั้งอินเทอร์เน็ตมีการบริการเช่นน้ำดื่ม
ค่ะ
อ่ามีครับครบครับ
ใช่ไหมครับบริการเรื่องของของหนังสือหนังหาแต่แถวนี้ต้องมีอินเทอร์เน็ตหรือหนังสือเพราะว่า
ค่ะเป็นย่านที่ใช
ต่างชาติเยอะ
ใช่ครับ
ต่าง
่
ใช่ต่างชาติเยอะ
ชาติก็เยอะ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผู้กำกับมาถูกทางแล้วล่ะครับ
ครับ ครับครับ
ตรงนี้ผมผมผมก็เรียกว่าปลื้มใจแล้วก็
ค่ะ
ครับครับ
ดีใจนะครับสำหรับเป็นผู้ที่เสียภาษีให้กับราชการ
ครับ
อ่า
ใช่ไหมแต่ราชการก็ตอบแทนในสิ่งที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนด้วย
ครับครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ
อ๋อค่ะ
น้องขวัญตรงนี้
ใช่ อุ้ย
ได้ยินเลย
ได้ยินเลยรู้เลย
ทางวิทยุ
ครับผม
บุคคลภายนอกปกติก็เข้าไม่ได้
ค่ะ
ครับจะเข้ามาไม่ได้ใช่ครับครับ
ใช่ไหมครับให้ผู้กำกับพาไปดูว่าเวลาพี่น้องประชาชนหรือว่ามีการรับแจ้งเหตุเนี่ยนะครับ
ครับ
จะติดต่อมาที่โรงพักด้วยอะไรบ้างก็ปรากฏว่าก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ตรงนี้จะให้ผู้กำกับอธิบายหน่อยครับ
อืม ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่จะอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
ไม่มีโอกาสหลับ
ครับ
เพราะว่าเรามีเครือข่ายของวิทยุเนี่ยมี ข่ายสน
ครับ
ข่ายประชาราษฎร์
ครับ
แล้วก็ข่ายจราจร
ครับ
ตรงนี้แล้วก็มี ซี สาม ไอ
ครับ
ที่มีการแจ้งเหตุทางโทรศัพท์
ครับ
แล้วในส่วนของการสั่งการเนี่ยก็มีโทรศัพท์มือถือ
ครับ ครับ
ซึ่งมีเป็นเป็นเบอร์ฟรีที่สามารถจะโทรเข้ามาจากผู้บัญชา
ครับ ครับ
ที่มาตรวจสอบได้ว่าเขาอยู่ตรงไหนแล้วก็โทรรายงานเหตุ
ครับ ครับ
เป็นเป็นมือถืออันนี้
ครับ
ครับและในส่วนของการโทรเข้ามาวิทยุโทรศัพท์เนี่ยเป็นเป็นเบอร์โทรที่ไม่สามารถจะโทรออกไปได้
ครับ
รับอย่างเดียว
ครับ
เป็นเบอร์โทรตรงที่จะต้องมาแจ้งเหตุ
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วตรงนี้คือศูนย์วิทยุชุมชนที่เรามีที่เรียนเมื่อสักครู่นี้ว่า
ครับ
ชุมชนตึกสูงทั้งสิบแปดชุมชนเนี่ย
ครับ
จะขึ้นตรงที่นี้
ครับ
เรามีสิบแปดศูนย์
อ๋อเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นจุดรับเรื่องทุกเรื่องของสนบางซื่อ
ทั่วไปหมด ครับ ทีนี้เรานี่เรามีโครงการที่ว่าเนี่ยชุมชนตึกสูง
ครับครับ ครับ
เราจะตั้งจะตั้งศูนย์วิทยุชุมชน
ครับ
แล้วตรงนี้จะเป็นผู้ควบคุม
ครับ
อย่างเงี้ย
ครับ
ทุกทุกทุกวัน
ค่ะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นประชาชนมั่นใจอุ่นใจมีเหตุอะไรแจ้งได้ตลอด
ครับ
แล้วก็มีการ
ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ดูแลกับทางเจ้าหน้าที่ยี่สิบสี่
ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่
ชั่วโมง
ใช่ครับใช่ครับ
ว้าว
อ๋อ ก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไป
ค่ะ
เพราะว่านั่งปกติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่งไม่ไหว
ครับเปลี่ยนนะมีมีเจ้าหน้าที่เปลี่ยน
นะครับก็ผลัดกันไปใช่ไหมครับ
ครับผลัดกันไป
ก็ดีครับ
ค่ะ
โทษนะครับเอ่อพี่ครับ เอ่อเป็นไงบ้างครับ เครียดไหมครับ
ไม่เครียดเท่าไหร่ครับไม่เครียด
ไม่เครียดเท่าไหร่นะครับมีเหตุ
ครับผม
มีเหตุมาติด เอ่อ พี่น้องประชาชนติดต่อมาเยอะไหมครับ
ครับก็เยอะครับเยอะครับ
ก็เยอะอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
แหม ต้องทำงานกันอย่างแข็งแข็งแรงหน่อยนะครับ
ครับ ครับผมครับผม <laughs> ครับ
<laughs> ยังไงขอบพระคุณมากนะครับพี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับผม
เอาละค่ะแล้ว
ครับใน ในส่วนด้านในก็คือเราจะมีห้องพักพนักงานสอบสวน
ครับ
แล้วก็ห้องทำงานของ พนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการ
ครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนอีกทีหนึ่ง
ครับ
ก็อยู่ภายในนี้ก็เป็นห้องชี้ตัว
ครับ
ห้องตรวจสอบประวัติ
ครับ
ห้องพิมพ์ลายนิ้วมือ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของติดตามผลคดีก็ขึ้นไปทางด้านบน
ครับ
อย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ ครับก็เหมือนกับห้องนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อผู้ต้องหาซะส่วนใหญ่
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ที่เวลาจับมาดำเนินคดีแล้วก็มามาสอบปากคำ
ใช่ ครับแล้วเราเรามีในส่วนของห้องห้องไกล่เกลี่ย
มีส่วนนี้ด้วยแล้วก็ ห้องมีห้องไกล่เกลี่ยอ๋อในกรณีที่มันมีเช่นคดี
ครับห้องไกล่เกลี่ย
ค่ะ
จราจร
ใช่ฮะ
ใช่ไหมครับมาก็ไกล่เกลี่ยกันก่อนใช่ไหมจะได้จะยังจะได้ไม่ต้องไปที่ห้องร้อยเวร
ครับห้องไกล่เกลี่ย ใช่ครับ ครับ ครับแล้วเรามีเรามีโครงการนั้นที่เราทำอยู่นะโครงการ
ครับ
i-learning ครับ
ครับ
i-learning หมายความว่าเราสืบค้นหา investigator
ครับ
ก็คือสืบค้นหาแบบฟอร์มทางเป็นแลนเราสร้างระบบแลนขึ้นมา
ครับ ครับ
เพื่อให้พนักงานสอบสวนเนี่ยสอบสวนเป็นทีม
ครับ
แต่เดิมเนี่ยคือต่างคนต่างสอบสวน
ครับ
ต่อไปนี้เราจะสอบสวนเป็นทีม
ครับ
เราตั้งชุดสอบสวนเป็นทีมละห้าคน
ครับ
มีการสอบสวนเป็นเป็นแบบระบบศาลเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
อัดเทปแล้วก็พิมพ์
ครับ
แล้วอ่านให้ผู้เสียหายหรือผู้ต้องหาฟัง
ครับ ครับ
แต่เดิมเนี่ย สำนวนจะจะใครรับคนนั้นก็รับผิดชอบทั้งหมด
ครับ
แต่ขณะนี้เราจะแบ่งเป็นทีมงาน
ครับ
ค่ะ
ชุดทีมทีมละห้าท่าน
ครับ ครับ
เป็นชุดทำงานเรียกโครงการ
ครับ
i-learning
อ๋อ
ครับ
ว้าวค่ะ
ครับ แหม โครงการก็เยอะแล้วก็พื้นที่นี้ตรงนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับก็ถือว่าชุมชนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นผู้กำกับก็คงต้องมีการเตรียมตัวพอสมควร
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ค่ะ
ครับวันนี้เราก็รบกวนเวลาผู้กำกับมาเยอะพอสมควรแล้วน้องน้องขวัญครับ
ครับผม
ค่ะ
เราขออนุญาตลาผู้กำกับตรงตรงนี้เลยแล้วกันนะ
ครับ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณมากนะ
ได้ค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับผู้กำกับครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้มีโอกาสได้เยี่ยมชมส่วนต่างๆของสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อโดยท่านพันตำรวจเอกสุนทรคงกล่ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ช่วงหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเจ้าหน้าที่ท่านใดและพูดคุยกันเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามชม
พวกเราทำงานกันอย่างเต็มที่ขันแข็งทุกๆวันนะครับ เพื่อให้เกิดความสะดวกในการเดินทางกับทุกๆท่าน และก็ปลอดภัย นะครับ
ล็อกที่โซ่ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ล็อกคอด้วยสามล็อกเนี่ยนะครับ
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต่างซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา